มีข่าวลือว่าซาอุดิอาระเบียกำลังเจรจาขอซื้อโดรน เอ็ม คิว เก้า จาก General Atomics สหรัฐอเมริกาจำนวนมากถึง สองร้อย ลำ หากซื้อขายกันจริง ซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นผู้ใช้งานโดรนชนิดนี้จำนวนมากพอๆกับสหรัฐเลยทีเดียวครับ ซึ่งหลายๆประเทศก็กำลังเล็งการใช้ทางลัดในการลดมาตรการชดเชยทางภาษีกับสหรัฐอเมริกาอยู่ในขณะนี้นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีการประกาศออกมาว่าสหรัฐได้อนุมัติการขาย เอ็ม คิว เก้า บี Sky Guardian ให้กาตาร์จำนวน แปด ลำ พร้อมอาวุธมูลค่ารวม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตกลำละ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหากคิดเป็นจำนวน สองร้อย ลำแล้วแล้วก็ ราคาคร่าวๆ ก็จะสูงถึง สี่หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ซื้อด้วยนะครับ สามารถทำราคาให้ถูกลงกว่านี้ได้อีก สำหรับประเทศที่มีการซื้อ เอ็ม คิว เก้า ไปมากที่สุดนอกจากสหรัฐก็คือ อินเดีย มีการซื้อไปแล้วกว่า สามสิบ ลำ ซึ่งก็เป็นจำนวนที่ห่างจากดีลของซาอุมากโข และมันก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เอ็ม คิว เก้า บี เป็นอากาศยานไร้คนขับ ควบคุมระยะไกล มักใช้ในภารกิจ ไอ เอส อาร์ หรือการข่าวกรอง เฝ้าระวัง และลาดตระเวน แต่ก็ยังสามารถติดตั้งอาวุธสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินได้ด้วย เอ็ม คิว เก้า บี มีขนาดลำตัวยาว สิบเอ็ดจุดสี่สาม เมตร ปีกกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร สูง สามจุดแปดหนึ่ง เมตร จุดติดตั้งอาวุธและสัมภาระใต้ปีก แปด จุด ใต้ลำตัว หนึ่ง จุด แบกน้ำหนักได้สูงสุด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ใบพัด เก้าร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วปฏิบัติการ สามร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้นานต่อเนื่อง สี่สิบ ชั่วโมง ประเทศซาอุดิอาระเบีย ตั้งอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลาง มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งทางบกและทางทะเล ดังนั้นหากการเจรจาซื้อสำเร็จ คาดว่าซาอุอาจจะซื้อทั้งสองรุ่น คือ เอ็ม คิว เก้า บี Sky Guardian สำหรับภารกิจภาคพื้นดิน ใช้ในกองทัพบกเป็นหลัก และ เอ็ม คิว เก้า บี Sea Guardian ที่มีระบบต่อต้านเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำ เหมาะสำหรับใช้งานในกองทัพเรือ จำนวนของ เอ็ม คิว เก้า ที่ซาอุเจรจาขอซื้ออาจฟังดูมากเกินจริง แต่ในช่วงเวลานี้ประเทศต่างๆกำลังแย่งชิงกันเจรจาผลประโยชน์มาตรการชดเชยทางภาษีกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ ดังนั้นช่วงนี้ใครซื้ออะไรได้ก็ต้องรีบซื้อ โดยเฉพาะสินค้าจากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มีราคาแพงจับต้องได้ยากอยู่แล้ว อาจช่วยเจรจากับพ่อใหญ่ทรัมป์ได้ง่ายขึ้นก็เป็นได้นะครับ นี่ก็ยังลุ้นอยู่ว่าทางออกของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ